สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ ก็มาถึงมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า Kamasu สองนะครับ ก็นับว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่เลยนะ เอาจริงคือถ้าเทียบกับตัว Kamasu ที่ทำออกมาหลายปีมากๆแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ได้จัดว่าเป็นการอัปเกรดยกเครื่องเลยก็ว่าได้นะครับ คือความที่มันเป็นเค้าโครงเดิมเนี่ยมีแน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัดคือความที่มันหรูขึ้น คือแว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมนึกว่ามันต้องอัพราคามาแน่กับคราวนี้นะ ยอมรับเลยว่าถ้าเกิดมันมา หมื่นเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับป้ายนะ ผมก็คิดว่าน่าจะขายได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันอัปเกรดซะสวยเลย แต่พอมาดูในรายละเอียดปุ๊บเนี่ยเฮ้ยผมตกใจ ยอมรับเลยว่ามันทำมาราคาเดิมนะครับ แต่กลับทำออกมาได้สวยกว่าเดิม ใครที่แบบเออกำลังมองหานาฬิกาแบบสปอร์ตบวก luxury เนี่ย ผมอยากให้มอง Kamasu เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ แล้วมันมีตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกถูกใจกับมันสุดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคือตัวไหนนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมขอพาไปดูในสเปคทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง ใครที่ใส่ Kamasu อยู่เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจหรือว่าไม่ต้องเสียใจนะครับ หรือว่าเพิ่งซื้อไปเนี่ยผมรับรองว่ารุ่นที่ออกมาใหม่เนี่ยมันจะออกในคนละแนวนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้ออยู่แล้วเนี่ยหรือว่าใส่อยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ใช้ดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แบบในรุ่นที่อัปเกรด รุ่นที่ใส่ออกงานแล้วดีขึ้นกว่าเดิม ผมว่า Kamasu สองจะตอบโจทย์นะครับ ก็ซื้ออีกอันหนึ่งได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ แถมราคาเดิมด้วยนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ ก็ตัวเรือนเนี่ยเหมือนเดิมหมด สี่สิบเอ็ด กว่าเกือบ สี่สิบสอง นะครับ เวลามันเอามาจับเอามาอยู่บนข้อมือเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมี feeling ที่กระชับข้อมือมาก แล้วก็ใส่สบายมากด้วย เพราะน้ำหนักของเขาเนี่ยบวกกับตัวเรือนที่ไม่ใหญ่เนี่ยผมว่าคนบ้านเราคนเอเชียเนี่ยใส่พอดีแล้วก็สวยมากนะครับ ส่วนตัวเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยมาเหมือนเดิมหมดนะครับ แล้วก็กระจกแน่นอนครับตัว Kamasu เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่นที่เป็นกระจก sapphire ที่ขายดีที่สุดของทาง Orient เลยนะ ก็แน่นอนครับเป็นกระจก sapphire เหมือนเดิม แต่สิ่งที่แอบดีใจก็คือในส่วนของตัวขอบตอนแรกนะ ผมแอบดีใจว่ามันน่าจะอัปเกรดมาเป็นเซรามิกแน่เลยนะครับ เพราะว่าในหลายๆรุ่นก็ในหลายๆแบรนด์ก็อัปเกรดมาเป็นเซรามิกหมดนะครับ แต่ Orient ก็ยังเป็นไว้เหมือนเดิมอยู่นะครับ เป็นขอบแบบสเตนเลสขอบเหล็กเหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือมันจะมีอยู่สองรุ่นครับ ก็คือในส่วนของตัวหน้าปัดสีเขียวกับหน้าปัดสีดำนะครับ ที่ทำออกมาในลักษณะมีความมันเงาเหมือนเซรามิกนะครับ แต่ในราคาที่เท่าเดิมนะครับ อันนี้บอกเลยว่าถูกใจมากนะครับ ถูกใจเรื่องราคาจริงๆ เพราะว่าเขาแบบ เขายังคงราคาเดิมไว้นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้องชื่นชมเลยนะครับ แล้วก็พอมาดูสองเรือนปุ๊บเนี่ย ตัวหน้าน้ำเงินกับตัว Limited Edition เนี่ย ก็ยังมี feeling เป็นนาฬิกาเหมือน Kamasu รุ่นแรกอยู่นะครับ ก็คือว่าเป็นขอบแบบ ออกแนวแบบด้านๆพ่นทรายนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสวยนะครับ เริ่มแรกเลยผมอยากจะพามาดูในตัวหน้าปัดสีเขียวก่อนนะครับ ถ้าเราดูในหน้าปัดสีเขียวเนี่ยมันจะมีขอบของเขาเนี่ยจะมีการเล่นเงาเล่นแสง มีความดูมันเหมือนขอบเซรามิกนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบในหน้าปัดสีเขียวเนี่ยก็ในส่วนของตัวหน้าปัดข้างในที่ทำออกมาเป็นการไล่ gradient นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวขอบเนี่ยถ้าเราสังเกตดูในรุ่นตัวหน้าปัดสีเขียวเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัวเลขเนี่ยตั้งแต่ บนขอบ bezel ตั้งแต่เลขศูนย์จนถึงเลขสิบห้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะ มันจะเป็นสีเขียวเดียวกับ สีเขียวแบบเดียวกับรุ่นก่อนหน้านี้ ส่วนในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะออกแนวแบบเขียวแบบฮักอะเขียวแบบฮักอะคือมันมีความที่มันออกสว่างมากกว่า ใครที่ชื่นชอบในสีเขียวที่แบบ two in one นะผมว่าเรือน Kamasu หน้าเขียวตัวใหม่เนี่ยโคตรตอบโจทย์นะครับ บวกกับตัวขอบเนี่ยที่มีความเงามันนะครับ ตัดกับการไล่ gradient ที่อยู่ในตำแหน่งในของขอบหน้าปัด มันสวยมากนะครับ เรือนนี้สวยจัดจริงๆ ใครที่ชื่นชอบสีเขียวเนี่ย แล้วก็ต้องการนาฬิกาหน้าเขียว แล้วก็อยากได้ในแนวสปอร์ตด้วยเนี่ย ผมว่าหน้าเขียวของ Kamasu สองเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พอไปดูในส่วนของตัวหน้าปัดสีดำบ้างนะครับ หรือหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นหน้าปัดสีเทาก็แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ก็ผมเรียกมันตามที่ผมเห็นแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าเทาแอนทราไซต์แล้วกันนะครับ ซึ่งอยู่ในกลางๆเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตตัวขอบเหมือนกันเนาะ ตำแหน่งศูนย์ถึงตำแหน่งสิบห้าเนี่ย มันจะออกเป็นสีเทาเลย มันจะเป็นสีเดียวกับตรงกลางหน้าปัดนะครับ พอมาตรงขอบปุ๊บเนี่ย สีดำเริ่มมาเนี่ย ก็จะมี feeling ให้มันกลืนกับตัวขอบที่เหลือของตัวขอบ bezel นะครับ เรือนนี้จัดว่าโคตรหรูเลยนะครับ ใครที่มองหานาฬิกาแบบใส่ชุดสีดำสีน้ำเงินเนี่ยใส่ออกงาน ผมอยากให้มอง Kamasu ตัวหน้าดำหรือว่าตัวหน้าเทาแอนทราไซต์ตัวใหม่นี้มากๆ คือมันเกินราคาจริงๆ บอกเลยว่าเรือนเนี้ยโอ้โหแบบค่าแบบนาฬิกาในรุ่นแบบ สองหมื่น กว่าของตัว sapphire ในหลายๆแบรนด์ทิ้งได้เลยนะครับ คือจัดว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ดู top form มากสำหรับเรือนหน้าเทาหรือว่าหน้าดำนะ ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ จริงๆก็เรียกหน้าเทาก็ได้ แต่มันมีกลิ่นอายของความที่มันเป็นสีดำเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่คือในส่วนของตัวหน้าปัดสีดำนะ ต่อไปนะครับก็คือในส่วนของตัวหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะไม่เหมือนกับเรือนหน้าเขียวกับหน้าสีดำเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ขอบเนี่ยตำแหน่งที่ศูนย์ถึงสิบห้าเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ จะออกแนวประมาณเป๊ปซี่นะครับ เรือนนี้ที่ผมชอบของเรือนนี้ก็คือ มันจะไม่ไปซ้ำกับในส่วนของตัวหน้าปัดสีน้ำเงินในสีก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนั้นน่ะตัวน้ำเงินของเขาเนี่ยจะออกในแนวแบบมืดๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวขอบของเรือนเนี่ยผมชอบมาก เรือนที่ผมชอบที่สุดเนี่ยกลับเป็นเรือนหน้าสีน้ำเงินนะที่ผมบอกในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขอบตัวเนี้ยมันอยู่ในอุดมคติ หรือว่าอยู่ในแบบ ความคิดของผมมาตั้งนานแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นขอบเป๊ปซี่เนี่ยมันควรจะทำสีเนี่ยออกมาเป็นสีแบบนี้ คือสีของเขาเนี่ยจะออกเป็นแบบสีแบบน้ำเงินกลมๆแบบ ออกแบบ อ่อนๆนะคือบอกไม่ถูกเหมือนกัน ให้เพื่อนๆลองดูขอบของอ่าเรือนนี้ดูนะครับ มันจะเป็นสีแบบเนี้ยที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดข้างในเนี่ย มันก็จะเป็นอ่อนน้ำเงินแบบค่อนข้างเล่นแสง แล้วก็จะมีการไล่ gradient ออกแนวขอบดำๆนะครับ เรือนนี้ถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ย มันจะมีหลายสีอยู่ในเรือนเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีแดงนะครับ ตัวสีน้ำเงินเข้ม ตัวสีน้ำเงินสะท้อนแสง แล้วก็ในตัวสีดำนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไล่โทนเยอะมากนะครับ แล้วก็บวกกับตัวตำแหน่งชั่วโมง ตำแหน่งนาทีต่างๆ ที่ทำออกมาในลักษณะตัวลูมิไบต์หรือว่าพรายน้ำเนี่ย ออกแนวแบบวินเทจนะครับ อันนี้คือตอบโจทย์มากนะครับสำหรับคนที่ชอบแป๊บซี่นะครับ ก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Limited เนาะ ตัวนี้จะมาในรูปแบบของสีเบอร์กันดีนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็คือมันสวยจัดจริงๆเรือนนี้ คือมันสวยจริงๆตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว หน้าตาตัวสีต่างๆเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสมดุลกับกับทุกอย่างเลยนะครับ จะเป็นเรือนหนึ่งที่ค่อนข้างครบที่สุดในสี่เรือน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันครบนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตในส่วนของตัวหน้าปัดข้างในดูนะ ตัวหน้าปัดข้างในเนี่ยมันจะออกเป็นสีแดงที่ไม่เหมือนคามาสึสีแดงรุ่นก่อน มันจะออกเข้มกว่าเป็นสีเบอร์กันดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวขอบขอบที่ติดกับตัวอ่า chapter ring ที่มันเหมือนมีตัวขีดนาทีต่างๆเนี่ยมันจะออกเป็นแนวสีดำ แล้วพอไล่มาจนถึงเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็จุดชั่วโมงเนี่ยมันจะออกเป็นสีแบบ อ่าพรายน้ำยุควินเทจนะครับ เหมือนทุกๆทุกๆสีเลย แต่เรือนเนี่ยถ้าเราสังเกตตรงขอบ bezel ดูนะครับ สีของตัวหนังสือตัวเลขเนี่ยมันจะสีเดียวกับในส่วนของตัวด้านในหน้าปัด ไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มชั่วโมง เข็มนาทีรวมถึงหลักชั่วโมงต่างๆ มันจะสีเดียวกับตัวเลข ซึ่งอันเนี้ยโคตรเข้ากันนะครับ บวกกับ ตัวเรือนนะครับที่ทำออกมาเป็นสีน้ำตาลนะครับ ให้มันเข้ากับตัวสีแดงเบอร์กันดีอันนี้ผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันดูนาฬิกาแบบไม่ใช่นาฬิกาสปอร์ตอะมันเป็นนาฬิกา luxury เลยนะครับสำหรับเรือน limited แล้วก็ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรือนเนี้ยนะครับ limited edition นะเขาทำมาเพียงแค่ สองพัน เรือน คือไม่น่าเชื่อนะ คือเขาทำออกมาได้ยังไง สองพัน เรือน คือมันไม่พอขายแน่นอน บอกเลยว่ามันไม่พอขาย ขนาดเรือนแบบอย่าง Seiko รุ่นปกตินี่เขาทำออกมา แปดพัน เรือนอย่างเงี้ย บางรุ่นยังไม่พอขาย แต่อันเนี้ยทำมาเพียงแค่ สองพัน เรือนทั่วโลกอ่ะเพื่อนๆ ก็ในไทยก็คิดว่าน่าจะประมาณร้อยเรือน ผมคิดว่าหมดรอบนี้ผมคิดว่าไม่น่าได้มาละ คือคงจบหมดละ นะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นเรือนหนึ่งที่ต่อไปเนี่ย มันจะเป็น rare item แบบแบบโคตร rare item นะสำหรับเรือนนี้ แล้วราคาเรือนนี้จะแพงกว่าเรือนอื่นๆเล็กน้อย เพราะอะไร เพราะว่าตัวต้นทุนในการทำสีของตัวเคสของตัวเรือนของรุ่นอื่นๆเนี่ยไม่เหมือนกัน เรือนนี้จะมาในรูปแบบของออกแบบเป็นรมสีน้ำตาลอ่ะ มันจะมีในในต้นทุนเดียวกับเรือนที่เป็นรมดำเลยนะครับ ก็อันนี้แหละผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรพิเศษนะครับ ใครที่ชอบคามาสึและชอบในโมเดลนี้อยู่แล้วนะ ผมอยากให้เพื่อนๆเก็บเรือนนี้ไว้เลยนะครับ แล้วก็ผมบอกได้เลย ถ้าเพื่อนๆไม่ซื้อตอนเปิดตัว อันเนี้ยผมต่อไปผมจะไม่ลดราคานะครับ เพราะว่า อันนี้ก็คือตามกลไกตลาดนะครับ ถ้ามันสั่งของไม่ได้ ผมก็จะไม่ลดราคานะครับ ก็จะขายตามราคานะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆ ก็อาจจะต้องอัพราคา เพื่อเพื่ออะไร เพื่อที่ให้นาฬิกาเรือนนี้มันมีคุณค่าต่อไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ซื้อก่อนนะ อันนี้ก็จะได้เปรียบสุดนะครับ ก็บอกไว้เลยนะครับ ถ้ากับเพื่อนๆสงสัยนาฬิกาแล้วบางทีผมบอกอดูคร่าวๆให้ละกันประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ limited เรือนไหนนะ หรือว่านาฬิกาที่มันผลิตจำนวนจำกัดเรือนไหนนะ สมมุติเรารู้ข่าวว่ามันจะออกนะครับ ให้เพื่อนๆซื้อกับร้านที่เพื่อนๆชอบแหละนะครับ ร้านไหนก็ได้นะครับ ถ้าชอบผมก็ซื้อกับผมเนาะ ก็ซื้อตอนที่มันออกเลย ซื้อออกเลยนะครับ ไม่ต้องรอโปรเพราะมันจะหมดนะครับ เพราะมันหมดมันจะสั่งไม่ได้ ให้เราซื้อตอนที่มันออกใหม่ แล้วตอนที่มันออกใหม่เนี่ยแต่ละร้านเขาจะมีราคาที่แบบค่อนข้างลดเยอะในช่วงแรกนะครับ ให้เราซื้อตอนนั้นนะครับอ่าอย่าไปรอแบบโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งบางทีมันอาจจะถึงแต่ว่ามันก็ต้องแล้วแต่กระแสด้วยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครดูรีวิวของทางผมบ่อยๆเนี่ย เรือนไหนที่ผมบอกว่า น่าสนใจ น่ามีอนาคต ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าผมดูแล้วผมแบบเออผมยังชอบเองอะ แล้วคนอื่นเขาจะแบบไม่ชอบได้ยังไงใช่ไหมครับ เพราะว่าผมเห็นนาฬิกามาเยอะนะครับ ก็ยังชอบ อย่างเรือนนี้ก็เหมือนกันนะครับ แนะนำให้ซื้อนะครับ ซื้อเลย ซื้อตอนเปิดตัวเนี่ยนะครับ มันจะลดเยอะนะครับ ชอบร้านไหนซื้อร้านนั้นได้เลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ปิดกั้น แต่สำหรับคนที่ซื้อร้านผม ตอนนี้ผมเปิดตัวในส่วนของตัววิมลแคร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่และชอบนาฬิกาเรือนไหนของทางผม ไม่ว่าจะเป็นเรือน Kamasu สองเรือนนี้ หรือจะเป็นเรือนอื่นๆนะครับ ก็สมมตินาฬิกาประกันเครื่องหนึ่งปี ผมแถมวิมลแคร์ให้เพิ่มอีกหนึ่งปี เป็นการดูแลของทางร้านโดยตรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมมตินะครับ สมมติเพื่อนๆซื้อเรือนนี้ไปแล้วนาฬิกามันเดินไม่ตรงมันเพี้ยน หรือว่ามันมีปัญหาการใช้งาน เพื่อนๆสามารถส่งนาฬิกามาทางผม แล้วก็ผมก็จะดูแล service ให้ทันที การันตีได้เลยว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ได้นาฬิกาใส่ กลับไปใส่แน่นอนนะครับ อันนี้บอกเลยผมตั้งใจทำมาก เพราะว่า ในเมื่อเรามีมีคนดูแลอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีมีการซ่อมอยู่ที่ร้านอยู่แล้ว รับงานซ่อมอยู่แล้ว ผมก็เลย จัดให้กับคนที่ซื้อกับนาฬิกาทางร้านด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราซื้อนาฬิกามาเนาะ แล้วนาฬิกาเรามีปัญหาอย่างเงี้ย บางทีเราส่งศูนย์นะมันอาจจะรอแบบสองอาทิตย์สี่อาทิตย์สองเดือน ซึ่งบางทีมันก็เข้าใจได้เพราะมันตามคิวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ซื้อกับทางผมเนี่ย ผมจะดูแลให้ก่อนนะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยผมก็ดูแลอย่างเร็วเลยนะครับ อย่างพวกเนี้ยนาฬิกาเนี่ยผมรู้เลยว่าเราอ่ะเวลาเราใส่เดือนนึงเนี่ยเราไม่ได้สับเปลี่ยนกันใส่ทุกวันสับเปลี่ยนกันใส่ตลอดเวลา แต่เราใส่กันทุกวันนะครับ เวลาบางทีมันหายจากข้อมือไปนานเนี่ย อันเนี้ยก็เข้าใจได้เลยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับคนที่ชอบทางทางผมเนาะ แล้วก็จะได้มา service กันนะ อ่ะ ส่วนในตอนกลางคืนเรือนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นลูมิไบต์สีเขียวเหมือนเดิม เหมือนตัวรุ่นแรกเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ พอมันอยู่ในสถานการณ์ต่างๆนะครับ ผมว่าตัว Kamasu สอง หรือว่าตัว Kamasu รุ่นใหม่เนี่ย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ค่อนข้างที่จะถูกอัปเกรดขึ้นเยอะ ถึงแม้ว่าราคาไม่เปลี่ยนเนี่ย แต่ว่า ก็อ๋อมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะผมชอบอะในราคาที่มันไม่เปลี่ยนนี่แหละ แล้วก็มันเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใครที่ต้องการตัวเก่าหรือว่าตัวสีเดิมอยู่เนี่ย มันก็ยังมีจำหน่ายอยู่ มันไม่ใช่ว่าจะหายไปนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปตามซื้อเก็บนะครับ มันมีอยู่นะครับ มันก็ยังมีออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะไปคล้ายๆกับทาง Seiko ไฟว์ Sport ในรุ่นของตัวที่แบบออกมาในหลายเฉดสีนะครับ นี่ก็คิดว่าน่าจะใกล้ๆกัน แต่ถ้าให้เลือกหนึ่งเดือนนะ ถ้าไม่ได้ ติดใจอะไรเรือนไหนสุดเนี่ย ผมแนะนำเป็น Limited Edition Burgundy เรือนนี้นะครับ แล้วผมมีแนวโน้มว่านะ ถ้าเรือนนี้เอาไปใส่กับสายนาโต้สีแดงนะ เรือนที่มันคลิปขาวอะ่ะ ผมว่าเรือนนี้จะโคตรสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูเนาะ ใครติดตามแฟนเพจร้านเดี๋ยวก็ลองอัปเดตดูนะครับ ก็วันนี้ผมฝากเจ้าตัว Kamasu สอง ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจกับรุ่นใหม่รุ่นนี้กันนะ ใครมีอะไรสงสัยอยากติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บอกผมหน่อยนึงนะครับว่าเพื่อนๆชอบเรือนไหนที่สุดนะครับ เผื่อเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปจะได้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อนาฬิกานะครับผม ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ